ยาฮัลโหลมีเรื่องมาเล่าให้ฟังด้วยล่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
จำมานี่ได้ป่ะน้องชายฝาแฝดอ่ะของเนี่ย
จำได้
เออนี่นี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังเนี่ย
อ่ะเล่ามา
เรื่องมันมีอยู่ว่าแหละ
นี่มันทางเท้านะพี่
อะไรครับน้อง
ขับไม่ดูเลยจะชนอยู่แล้วเนี่ย
น้องก็เดินอ้อมมาสิเนี่ย
ก็นี่มันทางเท้า โอ้ไม่มีสติ ขับรถไม่ดูทาง มันไม่รู้ไปสั่งสอนหึ
ประเดี๋ยวก่อนไอ้เหลน
เฮ้ย
เจ้าคิดจะทำบันไดกัน
เมาปะเนี่ย
เจ้าปล่อยให้เจ้านี่ยืนเอ็ดเจ้าเยี่ยงนี้ได้อย่างไรกัน หรือเจ้ามิได้ฟังที่บุพการีสั่งสอนมา ข้ามิได้คิดว่าจะมีลูกหลานประพฤติเยี่ยงเจ้า ช่างอกตัญญูเสียจริง เฮ้
ขอรับขอรับขอรับน้องน้องพี่ขอโทษนะ
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เออขนาดนั้นเลย
จริงดิ
จริง เป้ทำไมทำหน้ากันนะไม่เชื่อ
ไม่อะ
เออเรื่องราวมันก็ประมาณนี้แหละ ไปกินข้าวกันดีกว่า
เฮ้ยอะไรอะ อะไร ตรงนั้นน่ะ ตรงไหน บนหัวพวกมึงอะ
เฮ้ย
เฮ้ย